ทีนี้พอไม่ได้ มันเกิดโทสะขึ้นมาแล้วเบียดเบียนกันแล้วอะไรกันแล้วนี่โทสะ ราคะทำให้เกิดโลภะ โลภะทำให้เกิดโทสะ โทสะก็ต้องเบียดเบียนกันพยาบาทกันอะไรกัน เพราะอะไร เพราะอำนาจแห่งโมหะ โมหะก็คือจิตที่มันมืดมันบอดมันเถื่อนมันดำนั่น จิตโมหะนั่นแหละคือจิตอวิชชา เพราะฉะนั้นจิต หรือว่าอาหารของอวิชชานั้น คือราคะโทสะโมหะ เวลาเราโกรธทีหนึ่งเราโลภ เราเกิดโทสะเกิดโมหะทีหนึ่ง อวิชชาก็ได้อาหารทีหนึ่งมันไม่เคยขาดอาหารนี้เลยเห็นไหม มันก็เลยเราอยู่กับร้อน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 อยู่นั้น อยู่กับความทุกข์ความทุกข์ความทุกข์อยู่นั้นทีนี้หลวงพ่อบอกว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ท่านละกิเลส ตอนที่จะถึงพระพุทธเจ้าก็ ละอะไร รูปราคะคือรูปฌานรูปราคะ อรูปราคะคืออรูปฌานมานะคือความถือตัวว่ากูเป็นนั่นเป็นนี้เป็นไม่มีไม่มีกับพระพุทธเจ้ามานะอุทธัจจะความทิ้ง แล้วก็อวิชชาจิตโง่นี่ละห้าตัว ละห้าตัวสุดท้ายนี้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ทีนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ผู้รู้ก่อน ก็ชื่อว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์บอกแล้วว่าเว้นหมดเป็นพระอรหันต์เว้นหมดอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนี่ เราดับไหมเพลิงดับไหม ยิ่งเอาเพลิงเข้ามาหาตัวเลยเอาราคะเข้ามาเอามาเผาเอาโทสะเข้ามาเอามาเผาเอาโมหะเข้ามาเอามาเผา แล้วไปโทษใครทีเนี้ยไม่รู้จักไม่รู้ไอ้นั้นแหละมันเชื้อไฟ มันเชื้อไฟ พอเข้ามาถึงมันก็ลุกโพรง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 นี่มันอย่างนั้นนั่นเนี่ยคือพระพุทธเจ้าพระองค์ดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์สิ้นเชิงแต่เรานี่ไม่ดับไม่ยอมดับ เอาเพลิงมากอดไว้ เอาราคะมากอดไว้ เอาโทสะมากอดไว้เอาโมหะมากอดไว้อยู่ในจิตอืมเห็นไหมนั่นแหละ นี่ยังไม่ได้ดับเพลิงเลยมันก็ไม่เย็นเลยต้องดับเพลิงสามกองนั้น ดับเพลิงสามกองนั้นมันจึงจะเย็นได้ ที่เราพยายามพยายามพยายามนี่ให้ดูที่ตรงนี้ให้มากๆดูตรงนี้ให้มากๆดูให้มากๆเนี่ยดูให้มากๆว่านี่นรกมาอีกแล้ว นรกก็คือร้อนใจนั่นแหละไอ้เพลิงร้อนใจนั่นแหละมันมาอีกแล้วนะถ้าร้อนใจขึ้นมานะมันตกนรกแล้วตกนรกแล้ว เพลิงไอ้เพลิงมันร้อนใจนั่นแหละทีนี้พระพุทธเจ้า ท่านพระองค์ตรัส พระองค์ดับเพลิงกิเลสสามกองนั่นเพลิงทุกข์เพลิงทุกข์ก็คืออวิชชาเนี่ยเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแค่นี้แหละยากปากคอกแต่ว่าเราก็ผ่านผ่านผ่านว่าแล้วก็ผ่านผ่านได้บุญแล้วได้บุญแล้วไม่ผือเลยได้ไหว้พระแล้วแค่นั้นเอาอยู่แค่นั้นนี่ ตกลงว่าอยู่กันอย่างนี้เนี่ยทำยังไงเนี่ยก็อยู่กันอย่างนี้เนี่ย เราต้องดูเข้าไปข้างในให้มันรู้ ว่าเพลิงอะไรเพลิงอะไรนี่ด้วยรู้แม้แต่ประโยคแรกเนี่ยนั่นประโยคแรกที่พูดซ้ำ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 อยู่อย่างนี้นั่นแหละคือเพลิงสามกองทีนี้เวลาดับเวลาดับ ไม่ใช่ไปดับที่ปลายไฟ ปลายไฟเขาเรียกว่าเพลิงเพลิงเขาดับที่ต้นเพลิงนะไฟไหม้บ้านนี้ไปดับอยู่ที่ปลายไฟทำไมไอ้พวกไอ้ ไอ้พวกนั้นไอ้พวกดับเพลิงเขาจะดับที่ไอ้เชื้อเพลิงดับที่เชื้อมัน ดับที่เชื้อก็คือราคะโทสะโมหะ ทีนี้ไอ้ที่ทำให้เกิดความร้อนขึ้นมาเนี่ยคือตัวความทุกข์นั่นไอ้ปลายเพลิงไอ้เปลวเพลิงน่ะคือความทุกข์ พอเรากระจายกระจายกระจายมันออกไป พอกระจายฟืนเหมือนเราหุงข้าวเมื่อก่อนเนี่ยเราหุงข้าว เอาหม้อข้าวเดือดหม้อข้าวเดือดเสร็จแล้วเราก็ รินน้ำข้าวออกออกทีนี้เราก็เอาไม้ฟืนมาซาซาซาเรียกว่าซาไฟ ซาไฟไอ้ไฟมันเหลือน้อยๆไม่ให้ลุกเพลิงไม่ให้มันลุกโพลงโพลง ทีนี้เสร็จแล้วเราก็ดงหม้อข้าวพอข้าวสุกเสร็จแล้วเราก็เราก็ดับแล้วเอาน้ำมาดับก็ได้อะไรก็ได้ ทีนี้ไม่ใช่ไปดับที่เปลวเพลิง แต่ดับที่ต้นตอของมันคือราคะโทสะโมหะดับที่เชื้อแต่ว่าดับที่เชื้อเพลิง ดับที่ตัวเชื้อเพลิงที่ตรงนั้นเนี่ยทีนี้ไอ้ตัวทุกข์นะมันตัวเพลิงตัวเหตุให้เกิดทุกข์นะคือตัวเชื้อ ตัวเชื้อก็คือราคะโทสะโมหะนั่นคือตัวเชื้อเพลิงตัวเชื้อเพลิง ทีนี้ไอ้ตัวทุกข์นั่นคือตัวเปลวเพลิงนี่ให้เข้าใจเอาไว้ว่ามันเป็นอย่างนี้ ทีนี้เรื่องเกิดเรื่องดับ ก็ที่หลวงพ่อพูดเรื่องธรรมัญญุตารู้จักเหตุ อัตถัญญุตารู้จักผล รู้จักผล อัตถัญญุตารู้จักผล อัตตัญญุตารู้จักตัวตน เอาสองข้อบนก่อน ธรรมัญญุตารู้จักเหตุ เพราะฉะนั้น เหตุที่มันไม่ทุกข์เพราะอะไร เอา นี่เอามาที่น้ำตกโอ้ยสบาย ลืมอะไรหมดเลย มันไม่ยึดมั่นถือมั่น เห็นไหม มันไม่ยึดมั่นถือมั่น พอมาที่นี้ เออ สบายดีนี่ อ่า พอคิดถึงบ้านขึ้นมา ไม่ค่อยสบายอีกแล้ว นั่น พอมันยึดมั่นถือมั่นอีกแล้ว เออ ไอ้เรื่องนั้นก็ยังไม่เสร็จ เรื่องนี้ก็ยังไม่เสร็จ นั่น มันเข้าไปยึดมั่นถือมั่นอีก ทีนี้ถ้าไปวัดหลวงพ่อ มีแต่ป่า ป่ารอบ เพราะว่า เป็น ข้างๆ มันก็เป็นภูเขาทางนั้น แล้วมันมีพื้นราบอยู่ข้างบน คนที่ไม่เคยไปก็ไม่รู้ เพราะข้างล่างมันเป็นเมืองหมด พอขึ้นไปข้างบน ป่าหมด เมืองหลุดไปเลย หลุดไปเลย เสร็จแล้ว โอ้ย มันสบาย สบาย น่าเห็นไหม เพราะมันไม่ยึดมั่นถือมั่น มันไม่ใช่ว่าวัดของกู ไม่ว่ากุฏิของกู อะไรของกู ไม่มี แต่บ้านเราดิ อันนั้นก็ของกู อันนี้ก็ของกู อันนั้นก็ของกู นั่นคือเรายึดมั่นถือมั่น ถ้าเราคิดว่า มันไม่ใช่ของกู นี่อยู่ไปชั่วคราว หลวงพ่อบางทีก็บอก บอกว่า นี่มันไม่ใช่วัดกู กูไม่ปล่อยอยู่ อยู่กว่าจะตายนี่แล้วกระดูกทิ้งที่นี้แหละ มันไม่ใช่ของกู บางคนก็ถามว่า โอ้ พอหลวงพ่อเสียชีวิตแล้วใครจะมาแทน ใครก็ได้ ถ้ามาปฏิบัติธรรมะก็ช่างมัน ใครก็ได้ แต่ไม่ใช่วัดกูนี่ มาปล่อยอยู่ก็ชั่วคราวไม่ถึงร้อยปีเราก็ตายแล้ว จะไปเอามาเป็นวัดกูทำไมอ่ะ นี่แหละ ต้องคิดมันอย่างนั้น ไม่อย่างนั้นมันไปจับจองเป็นของกูของกูของกูหมด ไปซื้อที่ดินได้ห้องหนึ่งก็ของกูของกู แล้วก็ไปเป็นทุกข์ เออ ไม่รู้ตรงไหนได้สร้างสักที่บ้าน อ่าเนี่ยมันของกูของกูของกู อะไรก็ยึดถือหมด แต่ถ้าเราไปในสถานที่ที่จิตมันสงบ สังเกตดูนะ ที่จิตมันสงบ เพราะมันไม่มีตัวกู เพราะมันไม่มีของกู ในที่ไหนที่ไม่มีตัวกูไม่มีของกู ที่นั้นสงบ ถ้าที่ไหนมีตัวกูของกู ไม่สงบ ก็ไปที่ริมทะเล โอ้ย ว่าง ว่างระหว่างถึงเล อ่า นี่ แต่ถ้า นี่เลกูนี่ อ้าว บาแล้วนะมันนั้น <laughs> บาแล้ว นี่เลยเห็นไหม นั่น ไปที่ที่มันไม่ใช่ตัวกู ไม่ใช่ของกู ไม่มีตัวกู ไม่มีของกู พอกลับไปถึงบ้าน โอ้ กลับไปจากนี้ โอ้ บ้านก็ไม่ใช่บ้านกู อนี่ มาเพราะอยู่นี่กว่าจะตายนี่ เพราะอยู่เพราะไม่ถึงร้อยปีแน่นี่คิดอย่างนั้นเหรอ ไอ้ของก็เหมือนกันทีนี้ลูกเต้าอะไรก็เหมือนกันแล้วเราก็ต้องพลัดพรากกันอยู่แล้วยังไงยังไงก็ต้องพลัดพรากอยู่แล้วนี่มันเรื่องธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น นั่นความทุกข์มันเกิดเพราะ มันก็ไปยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูของกูนั่นแหละคือธรรมทั้งหลาย มีเหตุเป็นแดนเกิดธรรมทั้งหลาย มีเหตุเป็นแดนเกิดพระตถาคตตรัสเหตุแห่งธรรมนั้นและความดับแห่งธรรมนั้น พอมีเหตุเป็นแดนเกิดก็ดับเหตุมันดิ ไม่ใช่ไปดับที่ปลายไฟไม่ใช่ไปดับที่เปลวไฟ ดับที่เหตุดับที่เหตุ อวิชชา อวิชชาคืออวิชชาเป็นตัวทุกข์ อวิชชาน่ะเป็นตัวทุกข์ถ้าใครจำได้แต่คิดว่าในที่นี้โยมนั้นเนี่ยคงจะจำได้ อวิชชาเป็นตัวทุกข์ สมุทัยก็คือตัวราคะตัวโทสะตัวโสโมหะแต่เราเรียกว่าสมุทัย เพราะว่า ตัวมันมาจากตัวราคะโทสะโมหะทั้งนั้นแหละ เรียกว่าสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ ทีนี้อันนี้มันมีแต่ทุกข์กับเหตุให้เกิดทุกข์ทุกข์กับเหตุให้เกิดทุกข์ธรรมัญญุตา ธรรมัญญุตา สิ่งทั้งปวงมาจากเหตุอัตถัญญุตาผล รู้จักเหตุ รู้จักเหตุรู้จักผล รู้จักเหตุรู้จักผล รู้จักผล ทีนี้ รู้จักเหตุก็คือราคะโทสะโมหะ รู้จักผล ก็คือไม่มีราคะไม่มีโทสะไม่มีโมหะทีนี้เราจะรู้จักได้ยังไง เมื่อเราไม่ปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดมันดับไม่ได้มันไม่มีตัวดับ เราต้องปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิจำให้ได้ แล้วก็คำแปลด้วยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ไปซื้อหนังสือทำวัดเย็นของสวนโมก แล้วก็ก่อนที่จะนอน ก็อ่านมันทุกวันไหว้พระดูหนังสืออย่างนั้นแหละ ถ้าเดือนหนึ่งไม่จำหมดสักปีหนึ่ง ว่ามันตายไปเลยตายไปสักข้างกันเลยรู้กันไปนี่แล้วทีหลังมันก็จะเข้าใจ พอเข้าใจอย่างนั้นคือเหตุ ผล และก็เหตุผลและก็เหตุทีนี้อริยสัจสี่ทุกข์ อวิชชาคือตัวทุกข์นะแต่ว่านี่เราทุกข์อะไรมันก็ทุกข์ทางนั้นน่ะที่มันเข้าไปยึดมั่นถือมั่นน่ะทุกข์ และก็เหตุให้เกิดทุกข์นี่นี่คือเหตุ อ่าคือผลก็ว่าไป อวิชชา หรือว่าตัว เรียกว่าตัวทุกข์ เป็นผล ทุกข์เป็นผลจำไม่ได้ เหตุให้เกิดทุกข์ก็คือสมุทัยเป็นเหตุผล และก็เหตุ ทีนี้พอไป ข้อที่สามนิโรธ นิโรธคือตัวดับแปลว่าตัวดับทีนี้อริยมรรคตัวผลิต ตัวผลิตผลิตตัวดับนั้นขึ้นมา ดังนั้นเราจะต้องปฏิบัติ ตามอริยมรรคมีองค์แปดองค์แปดหนึ่งต้องจำ จำแล้วเข้าใจเข้าใจแล้วปฏิบัติไม่ต้องปฏิบัติเรียงลำดับตามข้อก็ได้ปฏิบัติข้อนั้นมั่งข้อนี้มั่งข้อโน้นพอนานๆมันก็จะไปรวมอยู่ข้อหนึ่งหมดทีนี้ ไปรวมอยู่ที่ข้อหนึ่งหมดทีนี้พอรวมอยู่ที่ข้อหนึ่งก็จะเกิดสติปัญญาขึ้นมา จะเกิดนิโรธขึ้นมา ดังนั้นอริยมรรคมีองค์แปดนี่จะผลิตผลิตนิโรธผลิตนิโรธออกมา ผลิตนิโรธคือตัวดับออกมาแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดไม่มีทางไม่มีทางที่จะดับได้ ทีนี้ เหมือนกับว่ามีโรงงานอยู่สองโรง โรงงานหนึ่งผลิตไฟขึ้นมาก็คือทุกข์ กับเหตุให้เกิดทุกข์ การผลิตไฟ ก็เอาเชื้อเอาเชื้อไฟมาแล้วมาเผาพอเผาแล้วก็ได้เพลิงลุกโพลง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 นี่ นี่คือทุกข์ กับเหตุให้เกิดทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์คือเชื้อเพลิง ทีนี้ความดับทุกข์นิโรธเป็นน้ำนั่นเป็นน้ำ อริยมรรคมีองค์แปด นั่นคือการขุดบ่อ ขุดบ่อเสร็จแล้วไปได้น้ำได้น้ำทีนี้ คือนิโรธที่เอามาดับ น้ำนั่นเอามาดับที่ไหน เอาไปดับที่เหตุให้เกิดทุกข์นั่น ไปดับที่สมุทัยนั่นเอาไปดับที่เหตุมันนั่นเหตุอะไรที่มันเกิดทุกข์นะมันเหตุอะไรที่เราได้เกิดทุกข์ที่มันนอนไม่หลับที่มันกินไม่ได้นี่มันเกิดอะไรขึ้นมามันมาจากไหน ไอ้ทุกข์นี้มันมาจากไหน นี่แหละเราต้องทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผล และก็เหตุผลและก็เหตุอ่า ทุกข์เป็นผล สมุทัยเป็นเหตุ นิโรธเป็นผล อริยมรรคเป็นเหตุเห็นไหมทีนี้เอา ผล มาดับเหตุ เอาผลมาดับเหตุผลก็คือตัวที่สามนิโรธแล้วก็เอามาดับเหตุคือตัวที่สอง แล้วไอ้ตัวทุกข์มันก็ดับ มันอยู่ไม่ได้มันก็ดับ ดังนั้นต้องไปเข้าใจว่าผลเหตุผลเหตุ แต่ภาษาไทยเรานี่ว่าเหตุผลเหตุผลอันนี้มันผลเหตุผลเหตุนั่นคือตามภาษาเป็นอย่างนั้น เพราะว่าผล มันมาจากเหตุ ผลมาจากเหตุ ไม่ใช่เหตุ มาจากผลผลมันมาจากเหตุ เพราะฉะนั้น ธัมมัญญุตาธัมมัญญุตานี่เป็น เรียกว่าสัต สัตปุริสธรรมธัมมัญญุตาความเป็นผู้รู้จักเหตุ อัตถัญญุตาความเป็นผู้รู้จักผล รู้จักเหตุแล้วก็รู้จักผลว่าทุกข์นี่ มันเกิดมาจากเหตุคืออะไร ความสุขก็คือความทุกข์ความทุกข์ก็คือความทุกข์ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ก็คือความทุกข์ มันทุกข์ทางนั้นแหละไม่มีอะไร มันจะไม่ทุกข์ก็คืออย่าไปยึดมั่นถือมั่นเลย ทำบุญแล้วก็ยังมีความทุกข์อีกเอาไปทำบุญโอ้ยตอนที่พอกลับจากทำบุญมันสบายสบายพอนอนนอนพอนานนานไปมันค่อยๆล่อยหลอลงไปล่อยหลอลงไปล่อยหลอลงไป หมดไปทำใหม่อีกไปทำใหม่อีกได้บุญมาอีกเนี่ยมันเสื่อมได้ บุญนี่มันเสื่อมได้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้ก็ทำกันอยู่อย่างนั้นไม่ต้องทำอะไรทำแต่บุญกันอย่างเดียวแต่ถ้าทำบุญ ไม่เอาบุญทำบุญแต่ไม่เอาบุญไม่เอาบุญไม่เอาชื่อไม่เอาเสียง ไม่เอามันทำไมอะชื่อชื่อเขาก็ ตั้งให้ทีหลังนี่ตั้งให้ทีหลังเมื่อก่อนไม่มีชื่อหรอกตอนที่เกิดมาน่ะทีนี้มันมีแต่เสียงเสียงก็ตั้งทีหลังต้องออกมาจากท้องแม่ก่อนแล้วก็โอ้เอโอ้เอนั่นเสียงทีนี้ไปหาทำไมอะชื่อเสียงหลวงพ่อไม่ต้องไปหาหรอกชื่อเสียงมันมีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว ชื่อแม่ก็ตั้งให้ เสียงแม่ไม่ต้องตั้งมาเองจากในท้องนั่นแหละ ออกมาถึงก็เสียงดัง เสียงมันก็ดังแล้วถ้าเสียงมันไม่ดัง ไอ้พวกเมือกพวกสิ่งสกปรกที่อยู่ในปาก มันก็ไม่ออกที่ ต้อง ควักพยาบาลก็ต้องควักออกอะไรออกต้องเอาน้ำยาน้ำอะไรต่ออะไรไปล้าง เพื่อให้มันสกปรกเนี่ยมันออกไปให้เชื้อโรคมันออกไป ถ้าเด็กไม่ร้องไม่ดีก็ว่าถ้าเด็กไม่ร้องไม่ดีก็คือเด็กไม่มีเสียงดิมันจะมีเสียงแค่ยังไงก็ไอ้น้ำเมือกน้ำอะไรมันไปอุดอยู่ที่หลอดลมมันที่คอเดี๋ยวมันก็ตาย ทีนี้ก็ทำยังไง พยาบาลก็จับสองขาจับสองขาห้อยเลยทีนี้พอห้อยเลย มันก็หายใจไม่ออกมันก็สำลักออกมามันก็ร้องเลยทีนี้ถ้าเด็กไม่ร้องไอ้คนนั้นออกมาเงียบกริบตายแล้วเด็กคนนั้นตายตายแน่นอนเลยนี่ พอคลอดออกมามันก็มีเสียงแล้วไม่ต้องไปหาหรอกชื่อเสียงมีอยู่แล้วหลวงพ่อไปบรรยายที่กรุงเทพที่เชียงใหม่ที่ไหนที่ไหน ไม่ใช่ไปหาชื่อเสียงมีแล้วชื่อเสียงเนี่ยเสียงมันก็มีแล้วชื่อมันก็มีแล้วไปหามาทำไมอีกไอ้มันก็สมมติทางนั้นมันไม่ใช่ของจริงทางนั้นเลยชื่อก็ไม่ใช่ของจริงเสียงก็ไม่ใช่ของจริงไอ้ตัวกูก็ไม่ใช่ของจริงไอ้ชื่อเสียงมันจะจริงได้ยังไงนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จัก ผล แล้วก็รู้จักเหตุคือว่ารู้ รู้จักผลก็คือความทุกข์รู้จักเหตุก็คือเหตุให้เกิดทุกข์รู้จักผลก็คือนิโรธรู้จักเหตุก็คืออริยมรรคทีนี้เมื่อโยมไม่ปฏิบัติตามอริยมรรค ก็ไม่ได้ทำเหตุ ไม่ได้ทำเหตุเลยผลมันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไง นิโรธก็เกิดขึ้นมาไม่ได้เราต้องทำเหตุเราต้องสร้างเหตุก่อน ไม่สร้างเหตุไม่ได้ต้องสร้างเหตุเพราะฉะนั้นกลับไปจากนี้ต้องสร้างเหตุโดยการขยันขยันถ้าคืนไหนไม่ขยันไม่ไหว้พระไม่สวดมนต์ไม่ได้สวดอริยมรรคมีองค์แปดบอกว่าอ้าวแต่ถ้านอนนอนไปหลับถึงตายนะตามเรือ ตอนเช้าก็ไม่ได้สวดเลยทีนี้ นี่ก็ตายไปแล้วมันอาจจะไปตกนรกก็ได้อะไรก็ได้นี่ทีนี้ถ้าอ้าวเราทำเหตุได้ดีเราสวดมันทุกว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 ันจนจำ พอจำเสร็จแล้วหรือว่าเราเราสลับกันไปเราไปสวดธรรมจักรมั่งธรรมจักรกับปวัตตนสูตรมันก็ข้างหลังไปถัดข้างหลังไปเนี่ย เรียกว่าทั้งสองข้อเนี่ยอิงอาศัยซึ่งกันและกันทั้งธรรมจักรทั้งอริยมรรคในองค์แปด แล้วเราจะค่อยๆเข้าใจค่อยๆเข้าใจค่อยๆเข้าใจนี่มันไม่อย่างนั้นนี่เรา ไปในสวนไปถางหญ้าคา เอามีดพระไปหวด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 พรุ่งนี้เอาขึ้นมากาข้อมือแล้วเรานี่ มันไม่ได้อย่างนั้น เราต้องขุด ขุด ขุดรากแล้วเอามันสะบัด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 แล้วอย่าให้รากมันเหลืออยู่เลยขุดอย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือขุดเสร็จแล้วแล้วก็ตากแดดกอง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 ตากแดดแล้วก็เผา เผา ตรวจดู พอฝนตกขึ้นมาตรวจดูมีตรงไหนที่มันขึ้นอีก ขึ้นเนี่ยก็จัดการนี่คนสมัยนี้มันขี้คลานนี่ มันขี้คลานเสร็จแล้วยาไปฉีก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 มาตายทั้งคนทั้งยาตกลง ยาก็ตายคนก็ตายเนี่ยเห็นไหมนี่แหละมันโง่มันไม่รู้เท่าถึงการทีนี้คนสมัยก่อนเขาไม่ค่อยโง่ถึงขนาดนี้หรอก ไม่ปลือไม่ปลือแข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงได้สักกี่วัน โดนยามันเข้าไปสะสมสะสมมันไปสะสมอย่างนั้นพอไม่เท่าไหร่ก็มะเร็งมันกินตายเลยเห็นไหมนี่แหละ ทีนี้นี่ก็เหมือนกันเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเราปฏิบัติธรรมต้องให้ถึง เหมือนกับแกงนี่แหละถ้าไม่ถึงเครื่องแล้วกินไม่ได้เปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวเค็มก็ไม่เค็มไอ้ไรก็ไม่รู้ ผักก็ไม่สดนี่มันโปรเพลโปรเพลยังบอกไม่ถูกไม่ถึงเครื่องเนี่ยไม่ถึงเครื่องเพราะฉะนั้นมันต้องให้ถึงการปฏิบัติมันต้องให้ถึง อริยมรรคมีองค์แปดถ้าไม่จริงจังเลยจะปลิดนิโรธออกมาไม่ได้ นิโรธคือตัวดับแต่พอเราได้นิโรธแล้วสบายมาก สบายมากในโลกนี้เกิดมาไม่เสียเที่ยวแล้วที่เกิดมานั่นก็เราได้นิโรธแล้วพอได้นิโรธแล้วก็ไอ้ตาภายในนี่มันโผล่ขึ้นมานี่ได้สามตาไอ้สองตาข้างนอกมันโง่ มันยังโง่อยู่ไอ้สองตาข้างนอกแต่พอได้ตาปัญญาข้างในออกมาเรียกว่าจักขุงอุตปาธิ พอตาภายในมันเปิด เราทุกคนมีตาภายในกันทุกคนเลยมันปิดอยู่มันปิดอยู่พอเราปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด ปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิ มีความเห็นอันถูกต้อง ไอ้ที่ตาสองตาเห็นมันเห็นตัวหนังสือ มันเห็นตัวหนังสือแต่มันไม่เข้าใจ นั่นตานี่มันเห็นตาเนื้อ สัมมาทิฏฐิมีความเห็นอันถูกต้อง ต้องเห็นอริยสัจสี่ ทุกข์ ทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์สมุทัยนั่นฝ่ายทุกข์ฝ่ายทุกข์ นิโรธตัวดับทุกข์ อริยมรรคตัวผลิตความดับทุกข์ขึ้นมา ทีนี้สัมมาทิฏฐิ มีความเห็นอันถูกต้อง คือเห็น อริยสัจสี่เห็นไหมนี่เห็นอริยสัจสี่ พอเห็นอริยสัจสี่ต่อไปมันค่อยๆเบิกออกไปตาเนี่ยมันค่อยๆเบิกออกไปเบิกออกไปเบิกออกไปเหมือนกับดอกบัวนั่นแหละ ตอนเช้าๆเนี่ยมันก็เริ่มที่จะบานพอสายมันก็บานถึงที่สุดส่งกลิ่นหอมออกมานั่นมันก็เลยเห็นเห็นโอ้เห็นทุกอย่าง ว่างตกจากตัวตนทั้งนั้นเลยจิตก็ว่างจากตัวตนพอจิตว่างจากตัวตนร่างกายความแก่ความเจ็บความตาย ว่างหมดเพราะจึงว่าความตายไม่มีไม่มีสำหรับใคร สำหรับผู้ที่ปฏิบัติเป็นพระอรหันต์แล้วความตายไม่มีสำหรับท่าน แต่เรานี่ทุกวันหนึ่งโหล ทุกเรื่องความตายนั่นเพราะข้าไปยึดถือคิดถึงความตายทุกทีเป็นทุกทุกทีนั่นเพราะไม่รู้จักความตายแต่ท่านที่ปฏิบัติดวงตาปัญญาเกิดแล้ว ความตายไม่มีสำหรับบุคคลผู้นั้นคือผู้ที่ถึงความเป็นพระอรหันต์ นี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาเกิดมาชาติหนึ่ง ถ้าไม่เอาสิ่งนี้ ก็ไม่รู้จะไปเอาอะไรสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ทุกๆคน เป็นที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ทุกๆคนเราต้องบากหน้าไปแล้วก็ต้องทำให้ได้ ยากจนข้นแค้นจะขนาดไหนก็ อย่ากลัวไม่ต้องกลัวที่อย่างหนึ่งไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเลยทำไหมทำไปแล้วก็ไม่ไม่ต้องอยากนะทำโดยไม่ต้องอยากยิ่งอยากมันยิ่งไม่ได้ เพราะมันไอ้ทำด้วยความอยากนั่นคือทำด้วยความยึดมั่นถือมั่น แต่ถ้าทำไม่อยากคือไม่ยึดมั่นถือมั่นทำด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่ต้องทำไปอย่างนั้นทำไปทำไปปฏิบัติไปปฏิบัติไปปฏิบัติไปชวนลูกชวนหลานชวนพี่ชวนน้องปฏิบัตินะถ้าใครที่จริงจังก็มาใครไม่จริงจังก็ไม่ต้องมาไม่ต้องไปแกล้งเขาไม่ต้องไปอะไรเขานี่ต้องทำอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้น นี่นี่เรียกว่าทั้งหมดนี้ก็เรียกว่า เรื่องอะไรเรื่องความว่าง เรื่องความว่างก็เรื่องผล เรื่องเรื่องเหตุเรื่องผลเนี่ย ทีนี้ถ้าภาษาบาลีก็เรียกว่าผลแล้วก็เหตุผลแล้วก็เหตุไปจำให้ได้ ทุกข์เป็นผล เหตุให้เกิดทุกข์เป็นเหตุนิโรธเป็นผลอริยมรรคเป็นเหตุเนี่ยตอนนี้ก็ขอร้องให้ไปปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด ต้องให้จับความเข้าใจมันมาเองปฏิบัติไปปฏิบัติไปต้องไปอะไรไปเอามัน ทีละเที่ยวทีละเที่ยวทีละเที่ยวก่อนหลับก่อนนอนน่ะเอาหนังสือมาวางไว้ที่หน้าพระถ้าไม่มีหน้าพระก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกไม่ต้องไปหาไปซื้ออีกแล้วพระอยู่ในใจไม่รู้จักเองไปเที่ยวหาพระอยู่ทุกคนเนี่ยมีพระอยู่ในใจทางนั้นแหละพระข้างนอกและพระสมมติพระที่นั่งพูดอยู่ตรงนี้ก็เป็นพระสมมติทางนั้นแหละแต่พระจริงนะอยู่ข้างในใจของเราทุกๆคน เรามีพระอยู่แล้วฉะนั้นเราต้องไหว้พระไหว้ไปไหว้มาไปถูกก็ไหว้ที่ตัวเองเห็นไหมถ้าตัวเองปฏิบัติไปปฏิบัติไปปฏิบัติไป เหมือนกับว่ามีพระอยู่ภายในพอมีพระอยู่ภายในมันก็เลยไหว้ตัวเองทีนี้ไหว้ตัวเองแล้วไหว้ไปไหว้มาทีนี้ถ้าคนปฏิบัติเขาก็ต้องมีพระทางนั้นมีมากมีน้อยถ้าคนที่ไม่ปฏิบัติมีแต่ยักษ์มีแต่มารทางนั้นเลยพอเห็นเหมือนกับว่าแยกเขี้ยวอย่างนั้นเนี่ยรีบหนีรีบหนีรีบหนี รีบหนีมีแต่ยักษ์มารทางนั้นทีนี้ผู้ที่ปฏิบัติ อยู่ที่มออยู่ที่ไหนก็ดี มันจะเข้ากลุ่มกันผู้ปฏิบัติก็เข้ากลุ่มในผู้ปฏิบัติด้วยกันมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันอะไรกันก็สบายนี่ก็สบายอย่างที่กระบี่นี่ลูกศิษย์หลวงพ่อนี่ย้ายไปจาก พัทลุง นะก็เป็นหัวหน้าปฏิรูปที่ดินก็ไปก่อวอร์ดอยู่ที่โน้นนะ ไปก่อวอร์ดให้ปฏิบัติธรรมอยู่ ที่ที่ที่กระบี่โน่นก็พาลูกน้องปฏิบัติธรรม คงอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง นั่นเขาก็ปฏิบัติกันไป นี่เรียกว่ามันจะได้ผลมันจะได้ผลคิดว่าธรรมะนั่นแหละชนะอธรรม อาธรรมมันจะมาชนะธรรมะนี่มันไม่ได้นี่คือความจริงนั่นแหละความจริงนั่นแหละมันจะชนะ ค่อยๆชนะไปชนะไปชนะไปก็คือชนะกิเลสนั่นแหละเราแต่ละคนแต่ละคนถ้ากิเลสมันมากกว่าโอ้ยชนะมันยากแต่เราก็ไม่ยอม เราไม่ยอมเราต้องสร้างพรรคพวกของเราคือสร้าง ความสัจจะเนาะมันความจริงใจของเราให้มันหนักแน่ในลงรากลึก และเสร็จแล้วก็ค่อยๆจัดการกับไอ้พวกหญ้าคาทั้งหลายไอ้พวกวัชพืชทั้งหลายนี่